ผมเคยไล่เจอตรงนี้ที่มันค้ำ ตรงมือเบรกตัวนี้มันค้ำไป พอมันค้ำไปปั๊บมันดึงออกมามันก็ไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไร สวัสดีครับผมบีมอเตอร์ครับ วันนี้นะฮะเราจะมา ไล่น้ำมันเบรกสไตล์บีมอเตอร์กันครับ ซื้อปั๊มมาใหม่ครับ ที่ร้านอะไร เป็นปั๊มธรรมดาครับเกรดก็กลางๆ ทีนี้เราจะมา บอกวิธีการไล่น้ำมัน เบรกแบบง่ายๆครับ พอเราประกอบอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ ขันน็อตให้แน่นตัวนี้ เอาน้ำมันเบรกใส่ครับ ใส่ไปครึ่งนึงก่อนก็ได้ครับ หลังจากเราใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เราก็ลองมากำดู อันนี้ฟองอากาศมันจะดันขึ้นมาแสดงว่าลูกสูบมันใช้งานปกติ
นายกินหมดยัง
โอเค
เอามาดูดิ
ผมว่าได้แล้วล่ะ ไม่ต้องไล่ละ ปิดฝาก่อน เดี๋ยวน้ำมันมันจะพุ่ง โอเคได้เลยครับ แสดงว่าปั๊มตัวนี้มันใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะ เทียบราคาแล้วมันก็ ไม่ถือว่าแรงมาก ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว บางยี่ห้อที่มันเป็นตัวสีดำๆนะ สีดำๆหมดเลย งานจะแบบออกจากจีนๆ จีนๆเซินเจิ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ผมว่ามันมีปัญหา ผมเคยไล่เจอตรงนี้ที่มันค้ำ ตรงมือเบรกตัวนี้มันค้ำไป พอมันค้ำไปปั๊บมันดึงออกมามันก็ไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไร ทำให้ไล่ลมลำบากครับ บางทีถ้าเพื่อนๆไปเจอตัวปั๊มสีดำนะฮะที่ ซื้อเปลี่ยนตามร้านอะไรนะครับ ถ้ามันไล่บีบ แล้วฟองอากาศมันไม่ขึ้นอย่างเมื่อกี้
โอ้โหอะไรอ่ะ
ให้เพื่อนๆลองมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะยันแกนลูกสูบมันเข้าไปเกิน ทำให้ลูกยางข้างในมันไปบล็อกรูระบายอยู่ อันนี้ก็ดีไปครับ ถ้าเจอปั๊มแบบดีๆเราก็ไล่ง่ายนะครับ ถ้าเจอยากๆหน่อยก็ ให้เพื่อนๆสังเกตกันหน่อยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ